สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับ วันจันทร์เมื่อวานก็ทำงานครับ วานไปทำโอทีมาครับท่านผู้ชม ไม่ได้หยุดครับ วันนี้เราจะพามาเลาะดูอะไรครับท่านผู้ชม โอ้ย นี่ว่าจะถ่ายอะไรครับ ดูต้นมะขามด้วยดูรากครับ รากตื้นมากเลย ไม่ลึกเลยครับ เป็นขึ้นธรรมชาติแบบนี้แหละครับ ไม่ได้ขุดขุดปลูก ต้นลำไยต้นนี้ก็ยังไม่เห็นออกหน่วยเลย ไม่ได้ตัดนุ่งตัดหญ้ารกมาก ครับต้นลำไยครับนี่ เห็นออกหน่วยแล้วครับผม <laughs> หลายปีแล้ว จนเขาได้กินมาแล้วนี่ต้นนี้ยังไม่ได้กินครับผม ใหญ่แต่ต้นแต่ไม่มีหน่วย เป็นลำไยกระดูก สองต้นครับ นู้นกระรอกครับ เห็นไหมครับกระรอกป่า ธรรมชาติดี สวยขยี้ใจ สวยงามนะครับ ดอกไม้เกิดจากธรรมชาตินะครับ มันได้ปลูกเอง โอ้ย นี่ครับ คอกใหม่ แล้วก็ หนึ่งออกก่อนครับท่านผู้ชม โอ้ได้หลายคอกเลยครับปีนี้ได้เยอะแน่นอน ปีนี้อาจจะเกือบร้อยตัวครับไก่ มันแม่นึงครับไอ้นี่ก็แม่นึง ขยันออกดีครับผมปีนี้เยอะออกเยอะ ไปโอเคครับท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรจะถ่ายมาเลาะลงเลาะบ้านนี่แหละ สวัสดีครับบ๊ายบาย